สวัสดีครับผมเฮีย Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยด์กับรถ Toyota Camry ครับปี 2010 นะครับเดิมลูกค้าเป็นวิทยุแบบเล่นแผ่นได้ครับวันนี้มาเปลี่ยนเป็นจอแอนดรอยด์ขนาด 10 นิ้วเลยครับ หน้ากากชิ้นนี้เปลี่ยนใหม่ครับลงตัวมากๆครับแล้วก็ปุ่มปรับแอร์ต่างๆใช้อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับตัวนี้เป็น RAM 4 ครับ ROM 64 CPU 8 Core ของ Alpha Acoustic ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปและเป็นตัวพรีเมียมมากๆเลยครับเพราะว่ามีข้อเด่นข้อพิเศษครับคือสามารถเล่น Apple CarPlay แบบไร้แบบใช้เสียบสายได้ครับแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมพิเศษครับแล้วก็ช่องเล่น USB 3 ช่องเลยครับสำหรับต่อกล้องบันทึก Android แล้วก็ต่อApple CarPlay นะครับมีไมค์บลูทูธนะครับสำหรับผู้โทรศัพท์นะครับเยี่ยมมากๆครับตัวนี้ชัดนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับระบบต่างๆครับว่าจะเป็นนะครับโหลดได้ต่างๆได้มากมายครับว่าจะเป็น Netflix นะครับทีวีออนไลน์นะครับหรือว่านะครับ มี Play Store ครับเพื่อจะโหลดแอปต่างๆได้เลยครับแล้วตัวนี้มีอุปกรณ์พิเศษด้วยนะครับ ทีวีออนไลน์ครับสามารถเล่นได้แบบชัดเจนมากๆเลยครับช่องต่างๆเยอะแยะมากมายครับเนี่ย พิมพ์ปั๊บมาปุ๊บเลยครับมาเร็วมาเร็วและชัดเจนมากๆเลยนะครับ รวมถึงนะครับกับการที่นะครับคุณจะเล่นนะครับYouTube นะครับ YouTube โอ้นะครับแจ่มมากๆเลยครับภาพสวยมากๆนะครับ เยอะแยะมากมายครับ YouTube ตรงนี้ครับแล้วก็รวมถึงครับกับการที่เราจะเล่นนะครับ Google Map ครับหรือว่าแผนที่นำทางได้เช่นกันนะครับ โอ้โหครับตัวนี้นำทางได้เลยครับไปไหนก็พิมพ์แป๊บเดียวดีดเลยครับอย่างเช่นครับไปสระบุรีนะครับ ครับพื้นที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับรวมถึงนะครับกับการที่คุณจะเล่นนะครับ ระบบเสียงครับที่เป็น DSP ครับซึ่งถือว่าตัวนี้เขาไปจุดเด่นครับระบบเสียง DSP ครับแล้วก็รวมถึง 30 EQ ปรับแต่งเสียงครับ ระบบเสียง DSP นี่สามารถครับตัวนี้การปรับแต่งต่างๆครับง่ายครับแล้วก็ลงตัวมากๆเลยครับกับระบบเสียง DSP นะครับตรงนี้นะครับถือว่าเยี่ยมจริงๆนะครับกับการที่เราจะเล่นต่อตัวนี้ครับแล้วก็รวมถึงครับกล้องมองถอยหลังที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ชัดมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับยังสามารถที่จะรองรับนะครับกับการเล่นนะครับแอปต่างๆครบเลยนะครับตัวนี้ครับรวมถึงระบบเสียงที่ดีมากๆครับท่านที่ใช้รถ Toyota Camry ครับปี 10 อยู่อยากจะเปลี่ยนเป็นจอดอตัวก็เปลี่ยนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Camry ปี 1ตัวที่เป็น 2.0 นะครับ 2.4 หรือว่าจะเป็นตัว 3.0 ครับแล้วก็รวมถึงรุ่นไฮบริดใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับสามารถทักทายมาคุยกันได้ทุกวันครับที่ร้านไพศาลที่หนองแคสระบุรีเฮงหวนยินดีต้อนรับนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ